สวัสดีค่ะ วันนี้อาม่าเพ็ญจันทร์นะคะ จะมาสอนวิธีการต้มกระเพาะหมูนะคะ เราจะมาลงมือทำกันเลยนะคะ กระเพาะหมูเวลาซื้อมานะคะ มันจะมีความมันติดอยู่รอบขอบๆนะคะ เราจะมาเฉือนเอาขอบๆนี้ทิ้งนะคะ เมื่อเราเฉือนเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็จะมาวิธีการล้างกระเพาะหมูนะคะ เพาะหมูนี่เวลาเราซื้อมาเสร็จแล้วเราก็จะมาพลิกด้านในออกมานะคะ เสร็จแล้วตรงนี้มันจะเป็นไส้หมูนะคะ ให้เรากลับด้านข้างในออกมานะคะ เสร็จแล้วคราวนี้เราจะมาล้างน้ำเปล่านะคะ เวลาล้างนี่เราพยายามเอาเมือกมาทิ้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาล้างเกลือนะคะ คราวนี้เราจะเอาแกะเกลือ1ซอง มาขยำให้เมือกมันออกนะคะ เราจะล้างน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาล้างเกลือนะคะรอบนี้นะคะ เราจะมากลับด้าน เอาด้านหน้าออกอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อเราจะมาล้างด้านหน้าให้สะอาดค่ะ ไส้ก็ให้กลับด้านเหมือนเดิม แล้วก็เอาเกลือมาขยำอีกหนึ่งรอบนะคะรอบนี้เราจะมากลับด้านเหมือนแบบตอนแรกเลยนะคะ เอาข้างในออกมาค่ะ แล้วก็เอาไส้ข้างในออกมาเหมือนกันนะคะ แล้วคราวนี้เราก็จะพักไว้ คราวนี้เราจะมาเจียกับความร้อน ให้ขุยขนๆเหลืองๆนี่นะคะ ลอกออกมาค่ะ กระทะร้อนๆเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะแล้วเราก็พลิกข้างอีกหนึ่งข้างนะคะ แล้วก็ปิดแก๊สค่ะ ตักกระเพาะหมูขึ้นมาใส่ในน้ำสะอาดเลยค่ะ นี่เราก็จะมาทำความสะอาดนะคะ ที่ชิ้นส่วนเหลืองๆนะคะ ช่วงไส้นะคะ เราก็จะใช้มีดขูดเคลือบขาวๆทิ้งให้หมดเลยค่ะ เราก็ใช้มีดขูดนะคะ ให้คราบเหลืองๆที่ให้ออกให้หมดเลยค่ะคราวนี้เราก็จะมาล้างน้ำเปล่าอีกหนึ่งรอบค่ะ เราก็ได้กระเพาะหมู ที่สะอาดแล้วนะคะไม่มีเมือกเหนียวๆเลยนะคะ กระเพาะหมูของเราแล้วก็จะใส่พริกไทยป่น ประมาณ2ช้อนนะคะเราจะใส่เข้าไปในกระเพาะเลยค่ะ เสร็จแล้วคราวนี้เราก็เตรียมตัว ต้มได้เลยนะคะ เราจะต้มน้ำซุปด้วยคาตั๊งนะคะกระดูกคาตั๊งที่เราเคี่ยวเอาไว้แล้วนะคะ แล้วเราคราวนี้จะเอากระเพาะหมูใส่ค่ะ กระเพาะหมูนี่เราก็จะวางตุ๋นไว้ประมาณ2ชั่วโมงนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ2ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันใหม่ค่ะ ถึงเวลาครบ2ชั่วโมงแล้วนะคะคราวนี้เราก็จะเอาเกี่ยมฉ่ายนะคะผักกาดดองต้มลงไปค่ะ ประโยชน์ของการต้มกระเพาะหมูนี่นะคะเวลาทานแล้วทำให้บำรุงร่างกายค่ะ ถ้าเผื่อคนคลอดลูกหลังคลอดลูกใหม่ๆทานกระเพาะหมูตุ๋นนี่ทำให้ร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะช่วงนี้ก็จะหั่นกระเพาะหมูให้ดูนะคะ เพราะว่าเราต้มได้นิ่มเข้าที่แล้วนะคะ สูตรต้มกระเพาะหมูของอาม่านี้นะคะใส่แค่เกลือกับพริกไทยนะคะสูตรนี้รับรองทานแล้วอร่อยค่ะกลิ่นหอมน่ารับประทานค่ะไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะเสร็จแล้วค่ะตุ๋นกระเพาะหมูนะคะกับเกี๊ยมฉ่ายช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ